เขาก็ย่อ ละแม่นว่าเด้เนาะ ละแม่นว่าเด้เนาะ เขาก็ย่อมือขึ้นถึงครูบ่สอนสั่ง ถึงพนังอยู่ใต้ริมหานวางลำดัง นี่นั่นละขึ้นอยู่เหนือหัว หัวฟ้าเวียนจังบ่ขออภัยไว้ คืนนี้ได้ขึ้นมาที่วัดตา วัดตาคุณครูบาไฟอ่อย่อขึ้นวางสูง ลำแต่คำ ฮอดดวงแจ้งดวงสุริยา ปฏิมาฟังไซมอนหินหลงขอนสะวันเสียงละวาจาให้ของ ให้ของเท่าฟองส่งให้ลำได้เลียนไหล ลูกจังได้เชิญพ่อคุณแหวน องค์ลิ้นทองสองทางลิ้นด้วย ให้มาช่วยย้ำลำว่าตาสมราคาค่าจ้างเพิ่นสั่งเงินคุณแม่ อยู่คนละพื้นแผ่นพัตตภี วันแม่ทอ ละมีนาคาทั้งไต้วัน ถึงอันเทวาทั้งสี่ ผู้มีฤทธิ์เดชกล้าเล็งเยี่ยมซอยดูให้ ซอยอยู่สู้ซอยย่ำลำ คันเขาใส่มนต์นักเรียนขึ้นเขาบุญขึ้นนี่มารับรอง
หมอลำ
รับรองสมอง
คือนั่นลงแท้
เอ้า ให้เขาลำได้ไหมเรา
จนตับสิโป่งออกมาแล้วนี่
เอ้า ให้เขาลำได้ไหมเรา ซุปเตอร์กันจังเตอร์ตัวฉี่เราจะมามั่วเดี๋ยววันนี้ฉี่เราจะมามั่ว
มันเตอร์ยังมันยังเศร้าอยู่นี่ บอกพี่บอกน้องเขาสิไปไสมื้อนี่
เอาดิ ไปไสบอกคนดู
ไปเขาสิไป
อำเภอ
นาตาล นาตาลอุบล
นี่ นี่ นี่
พอมื้อข่อยเฮงนะเนี่ย
เออ
นาตาลอุบลมื้อแลงนี่
งาน
ไผเนี่ย
นี่แหล้ว
ได้แก่
หน้าตา
ก้องวายุ
พี่ก้องวายุหำเมนครับ แล้วก็น้องสกาย
สกายครับผม
น้องแอนนี่คนสวยค่ะ
น้องยูริครับ
แล้วก็น้องน้ำฝนครับผม
แล้วก็พี่เจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกครับ พ้อกันเด้อพี่น้องนาตาลเด้อ
นาตาล
นาตาล พ้อกันเด้อพี่น้องนาตาลครับผม ชาวฝั่งโขง คันผู้ใดอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ฝั่งทางลาวกับว่ายน้ำข้ามโขงมาก็ได้ครับ
โอ้ย
ขี่เฮือมาก็ได้
ขี่เฮือมาก็ได้ครับผม มาม่วนนำกันกับโตเกียวเด้อ
คนทางใต้อันนี้นะ
ร้อยเอ็ด
เออ คนร้อยเอ็ดนี่เขาจังสีเนาะที่นี่ ไปพ้อกันนะครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจลูกหลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่จังหวัดอุบลราชธานีในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ พ้อกันครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นจังไง มื้อนี้อย่าลืมเด้อจ้า ไปให้กำลังใจเด็กๆ โตเกียวมิวสิก ผู้ใดอยู่อุบลราชธานีเด้อ มื้อนี้เด้อ เด็กๆ โตเกียวมิวสิก มีผู้ใดแน่ติ มีน้องเจนนี่ ซีโฟ น้องแอนนี่ น้องยูริ ก้อง โอ้ย สิว่าก้องห้วย ก้องวายุ น้องสกาย แล้วก็น้องน้ำอุ่น แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็ไปให้กำลังใจให้มันเต็มลานเบียร์ให้เพิ่นจ้างอีกเด้อพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจเด้อ หลังจากที่เฮาห่างหายไป บ่แม่น 2 มื้อแล้วบ่ฮือพี่น้อง โอ๊ย นั่งก่อนเด้อ นั่ง ก่อนเด้อ สองมื้อแล้ว เฮาบ่ได้เบิ่งเด็กๆโตเกียวมิวสิคร้องรำทำเพลง ไปเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไปหลายๆ ให้อันผู้จัดผู้จ้างเพิ่นได้กำไรหลายๆ ให้เพิ่นได้จ้างอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเด้อ อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวก็มาให้กำลังใจ เพราะว่ามันบ่ไกลฝั่งลาว อย่าสิลอยข้ามน้ำมาคือจั่ง <laughs> น้องสกายบอกเด้อพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งพุ้น ขี่เรือมาจ้า <laughs> มื้อนี้สาวบึงกาฬอยู่ไสติ โอ้ นอกสถานที่อีกแล้วพี่น้อง ไปทุกหม่องจ้า ขาเลาะสายเลาะจ้า พลาสายเลาะ <laughs> สาวบึงกาฬ เอามาบอกพี่บอกน้องส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อย่าลืมให้กำลังใจเด็กๆนะคะ แม่ๆที่รักทุกท่าน สาวบึงกาฬกะขอไว้ส่ำนี้เด้อจ้า รอชมคลิปใหม่ช่องสาวบึงกาฬ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า